มันไม่ใช่เรื่องง่ายตื่นเต้นว่ะเฮ้ยไม่แย่นะสรุปผมหลุดออกมาเลยแม่ต้องภูมิใจเขาอาจจะปิดคลิปหนีเราไปแล้ว
เออเอา
กราบสวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้เราจะมาลองแกะกล่องสิ่งนี้กันค่ะหลายคนอาจจะบอกว่าอยู่นี่ถึงขั้นแกะของเล่นแล้วหรอประเด็นคือมันคือของเล่นที่แบบเฮ้ยทำไมยุคฉันเด็กมันถึงไม่มีมันคืออะไรรู้ป่ะเครื่องถักเปียอัตโนมัติค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะบอกว่าเป็นของเล่นเด็กไม่ได้เพราะว่าเป็นผู้ใหญ่ก็ถักเปียได้ไม่ได้ไปโรงเรียนก็สามารถถักเปียได้นะคะทุกคนคือเราอะก็อยากรู้นะของเด็กสมัยนี้เนี่ยมันจะขนาดไหนกันเชียววะคือเดี๋ยวนี้เด็กสมัยนี้นี่ได้ของเล่นอะไรแบบเจ๋งๆแบบเยอะมากเลยนะสมัยก่อนฟุกเล่นอะไรบ้าง
ลูกแก้วเด
ลูกแก้วมาเก็บเล่นนี่หม้อข้าวหม้อแกงก็ต้องให้พ่อแม่ไปซื้อแบบว่าพวกเครื่องปั้นดินเผาเล็กๆแล้วก็เอาใบไม้มาทำกับข้าวขายตุ๊กตากระดาษมีตังหน่อยก็บาร์บี้อ่ะแต่ส่วนใหญ่มันก็มักจะเป็นแบบของเล่นที่ไม่ได้แบบเทคโนโลยีจ๋าสุดๆเลยนะรถบังคับนั่นคือแบบเทคโนโลยีที่สุดละที่จะมีได้ในแบบวัยดิฉันตอนเด็กเพราะว่าถ้าข้ามขั้นกว่านั้นก็จะเป็นเกมบอยแหละเอาล่ะน้องนางหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน499
แล้วก็ตุ๊ก
บาทค่ะ ข้างหลังมีวิธีทำต่างๆที่พอดูแล้วก็รู้สึกได้ว่ามีความยุ่งยากอยู่ค่ะทุกคนฉันว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายและบอกเลยว่าเอาจริงๆเด็กสมัยนี้นี่เขาเก่งกว่าเราเยอะนะคะเขาแบบคล่องแคล่วกว่าเราเยอะหรือเราเริ่มแก่เราก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นความคล่องแคล่วหรือความเข้าใจอะไรง่ายๆเนี่ยมันเริ่มจะหายไปนะคะเพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะกลับไปเป็นเด็กแล้วกันนะข้างในสิ่งที่เขาให้มามีเป็นเครื่องถักเปียแล้วก็ไอตัวที่เกี่ยวผมที่แบบเกี่ยวอย่างเงี้ยเกี่ยวแบบเอาผมเข้าไปแล้วก็แบบเกี่ยวลงมาอย่างเงี้ยมีที่เกี่ยวผม3อันไอ้ที่แบบเหมือนพวก MV เพลงแบบหรือฉันคิดไปเองกับต้องเสียน้ำตาคือที่แบบแปะผมนะคะมีหนังยางรัดผมให้ด้วยนะคะมีไอ้ที่ให้แบ่งผมให้เท่ากันอะแล้วก็มีหวี1อันในกล่องมีเท่านี้ต้องให้อิงมาทำให้ว่ะเพราะว่าแบบอันนี้ก็เป็นเพื่อนทำให้แปลว่าอุปกรณ์นี้เนี่ยคิดว่าไม่สามารถใช้คนเดียวได้นะคะน่าจะยากเกินไปสำหรับคนเดียวโดยเฉพาะถ้าเกิดหัวสั้นแค่นี้คือมองไม่เห็นอะไรเลยเว้ยเดี๋ยวเราจะให้อิงนะคะมาลองเทสกับหัวอีฉันก่อนนะคะดูซิว่าจะรอดไหมอิงทำหน้าแบบหนักใจแล้วอะเครื่องนี้ใช้ถ่าน3ก้อนนะคะทุกคนเป็นถ่านขนาด 3A นะคะคือต้องแคะจากรีโมทที่มีที่บ้านทั้งหมดนี่นะฮะ3ก้อนใส่เข้าไปนอกจากจะต้องมีถ่านแล้วต้องมีไขควงด้วยนะฮะไม่งั้นเปิดไม่ได้นะฮะอ่ะลองก่อน อ่ะใช้ได้นะฮะถือว่าไม่ต้องเคลมอะไรเรามาลองทำกันดีกว่าเหมือนว่าเราจะต้องแบบเอาอันนี้ยัดเข้าไปเว้ย ยัดเข้าไปอย่างงี้เพื่อที่จะได้ดึงผมออกมาแบบเกี่ยวผมอะเสร็จแล้วก็ฟืบดึงให้ผมมันอยู่ในคูปนี้แล้วก็จะได้ฟืดๆอย่างนี้ได้เว้ยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะต้องอย่างเงี้ยประกอบร่างน้องเข้าไปแบบนี้นะคะแบ่งผมยัง
อุ้ย
เฮ้ยเอาเฮ้ย
ต้องเปิดฝาก่อนป่ะ
อย่าแรงกับน้อง
ก็ไม่ได้แรงนะก็เท่ากันนี่ประกอบร่างน้องเข้าไปอย่างนี้ค่ะตัวนี้เป็นตัวเกี่ยวผม
อ๋อ
เกี่ยวผมแล้วเราก็ต้องดึงน้องออกมา
อันแรก
เสียง
เสียงยังไม่มา
รู้เลยว่าตื่นเช้าทุกคน
อันแรกเขาบอกว่าให้เกี่ยวอีตัวสีตัวเนี้ยแบ่งผมมันเป็นตัวแบ่งผม3ช่อแล้วก็ดึงเหน็บมันไว้อะด้วยตัวยางล็อก2ฝั่งแล้วต่อไปเราจะทำข้อ2อันนี้ก็คือเกี่ยวผมใส่เครื่อง
คือก็ต้องเอาผมใช่ที่มันแบ่งมาแล้วอะเกี่ยวดีจังเลยไม่ต้องทำอะไรเลยทำคนเดียวไม่ได้
ยังไม่ได้อยู่นะเนี่ย
เราว่ามันคือของเล่นที่เอาไว้เล่นกับเพื่อนอะสมมุติว่าเพื่อนมาเล่นที่บ้านหรือว่าเพื่อนมานอนที่บ้านอะแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเรามาถักเปียกันเถอะแล้วก็แบบช่วยกันทำอะไรเงี้ย
หรือว่าเล่นกับแม่ตอนแม่นอนอย่างเงี้ย
แม่ก็ด่า อ๋อ
เกี่ยว
เกี่ยวเข้าไป
ต้องเอาผมยัดเข้ารูนี้เหรอ
ผม
ใช
ใช่หนูถึงบอกว่าบางทีเพื่อนช่วยคนเดียวยังไม่รอดเลยนะ
่
เออเขารู้นี่ก็จะได้ประมาณนี้
ได้แล้วได้ประมาณนี้นะทุกคน
อันเขามีชื่อไหมเปียแบบนี้คือเปียอะไร
เปียสาม
เปียเฉยๆอะ
หนูเรียกเปีย
เปียแชร์
เปียแบบ basic ที่สุดคือ
สาม
เหรอ
3อันเกี่ยวไปเกี่ยวมาแบบนี้ถ้าแบบว่าขึ้นมาหน่อยก็อาจจะ5แล้วก็มีพวกเปียเก็บไม่รู้ว่าโรงเรียนอื่นเขาเรียกเปียเก็บไหมอะที่แบบมันจะติดหนังหัวไปเรื่อยๆไม่แต่ก้างปลาคืออีกอันนึงก้างปลาคือเปียเก็บชนิดนึงที่มันเล็กๆๆๆๆอะแต่ว่าอันที่แบบปกติแบบไซส์มันใหญ่หน่อยแต่ว่าติดหนังหัวเราเรียกเปียเก็บเฉยๆอ่ะยากอีกอะ
หนูเรียกกั้งป่า ยากเลย
เอางี้ให้ทุกคนคอมเมนต์ดีกว่าว่าที่โรงเรียนเรียกเปียแต่ละแบบว่าอะไรบ้างมีชื่อเฉพาะของมันมันจริงๆมันมีชื่อเฉพาะของมันแหละแล้วแต่ละโรงเรียนก็เรียกไม่เหมือนกันไงอ่ะแล้วก็ดึงน้องออกไปจากทูบถ้าได้ครบ 3อันแล้ว
นี่นะดึงแล้วนะฟืบว้าว
เสียงไออิงดูตื่นเต้นว่า
นี่ผมหายแล้วทุกคนมายากล
ดึงให้ผมเข้าไปอยู่ใน
ใช
ใช่
่
แต่มันก็จะมีเศษผมที่
อะไรวะ
ใช่มันก็จะมี
มันแบบว่า
ไม่เข้า
นิดๆที่แบบเข้าไม่หมด
ตื่นเต้นว่ะเฮ้ย ทุกคนมันจะกระจีด้วยอะ ตรงใกล้ๆหนังหัวมันจะกระจีเว้ยแต่พออันนี้ก็ไม่ค่อยละพอออกไปไกลแล้วก็ไม่เกิดอะไรขึ้น
มันต้องกดทีละปึ๊กอุ้ยหลุดออกมาด้วย
เอาเหรอ
เป็นเปียที่สวยที่สุดในโลกเลยที่เคยถักมา
ไม่เชื่อหรอกน้ำเสียงแบบไม่มีความจริงใจเลยอะ
แม่ต้องภูมิใจ
เออเอา
ตอนนี้คือจริงๆตอนแรกแบบว่าหนุ่มๆที่เป็นคุณพ่ออาจจะกำลังมีความหวังตอนแรกที่ดูนะว่าอ๋อเมียไม่อยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเปียผมให้ลูกได้ตอนนี้คิดว่าเขาคงจะปิดคลิปไปแล้ว
อ๋อ <laughs> เอาให้ลูก
<laughs> เขาอาจจะปิดคลิปหนีเราไปแล้วโอ้ทุเรศว่ะเห็นเงาในเลนละ
ล่าออกไง
นี่ไง
แกะอันออกแล้วก็ดึงออก
ดึงออกสวย
499 บาทคุ้มค่าไหมคะสำหรับสิ่งนี้
ได้อยู่ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เดี๋ยวถักมือให้ดู
น่าจะแบบเห็นไม่ชัด
อ่ะนี่คือถักมือ
แตกต่างกันไหมคะทุกคนชอบแบบถักมือกด1ชอบแบบถักเครื่องกด2แต่ว่าต้องลองดูผมยาวผมสั้นนะบางทีอาจจะไม่เห็นผลเพราะฉะนั้นขอเชิญนางแบบของเราน้องแบมค่ะ
ยาว
ผมสั้นเนี่ยมองภาพไม่ค่อยออกเนาะเพราะมันแบบแป๊บเดียวมันถึงสุดแล้วไงเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาลองกับคนที่ผมยาวแบมคือคนที่ผมยาวที่สุดแล้วใน production ของเรานะคะถ้าแบมตัดผมก็คือเท่ากับทำคลิปนี้ไม่ได้อีกต่อไปขั้นตอนใหม่ของเราก็คือเราจะมาแบ่งผมยากไหมอิงจากการที่ได้ลองใช้ครั้งแรก
ขั้นตอนมันเยอะไปนิดนึงแล้วแบบบวกกับตัวล็อกก็ล็อกไม่ค่อยอยู่
นอกจากใช้มือแล้วเรายังจะต้องใช้หัวเข่าในการช่วยประกอบร่าง สมมติว่าเอาที่ล็อกผมออกก่อนเราก็จะดึงน้องคนนี้ลง ปึ๊บเอานะ1 2 3เฮ้ยไม่แย่นะ เฮ้ยไม่แย่ไม่แย่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือความสัมพันธ์กันของการแบบไหลลงมาต้องเหมือนแบบว่าสม่ำเสมอด้วยอะคือมันเท่ากันอะด้วยการที่มันมีตัวนี้แหละที่ช่วยแบ่งผมแล้วว่าเทคนิคคือก่อนจะถักเปียจริงๆอะเอาอันนี้ออกก่อนดันเครื่องขึ้นมาแล้วก็ค่อยดึงมันจะได้แบบติดข้างบนอะไรเงี้ยสวยนะเนี่ย ก็หลายคนก็อาจจะบอกว่าโหพี่ถ้าอย่างนี้นะถักมืออาจจะเร็วกว่าหรือเปล่าเอางี้เราจะมาวัดกันตอนแบบตอนถักนะตอนเตรียมการเราไม่นับนะแล้วดูว่าอันไหนมันไวกว่ากันนะคะโดยที่มีน้องอิงนะคะช่างถักเปียในตำนาน
เอาความสวยด้วยป่ะ
สวยด้วยส
สวยด้วยดิเครื่องมันทำได้สวยขนาดนี้คนก็ต้องห้ามน้อยหน้าด้วยถักมือเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะคะว่าการถักมือกับการถักเครื่องอันไหนเร็วกว่ากันโดยตัดวิธีการแบบว่าตัดช่วงเวลาของการเตรียมการนะเพราะนี่มันช้ากว่าแบบเห็นๆอยู่แล้วนะคะมาคิดว่าใครจะชนะคะเดี๋ยวเรามาดูความสวยงามด้วยนะมา1
ิ
2 3ไป ชิลมากเลยอะแบบไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
มือเดียวเลยยา
เสร็จแล้ว
มือยังไม่เสร็จเลย
คือเครื่องเสร็จแล้วอะ
พอเหงื่อออกแล้วมันติด
นะอ้างมีการอ้างด้วยดูผลประกอบการค่ะอันนี้คือถักมือ
อันนี้คือถักมือ
อันนี้คือถักเครื่องคือถ้าวัดความไวเนี่ยนะเครื่องอะไวกว่าแต่ว่าถ้านับความเนี้ยบอะเห็นตรงนี้ปะคือการแบบกว่าจะโหลดผมใส่เครื่องอะไปไปมาๆมันจะมีบางเส้นที่มันไม่เข้ามันจะแบบยุ่งเหยิงมันก็เลยไม่เนี้ยบเท่าไหร่มันไม่มีทางที่มันจะเป็นอย่างนี้ได้เห็นปะอันนี้มันคือเรียบเพราะว่ามันแบบ
อืม อ่า
มันเนี้ยบมันเป็นแบบฝีมือมนุษย์ที่แบบว่าโอเคทำให้มันเนี้ยบแล้ว
แบบเครื่องมันควบคุมไม่ได้ควบคุมได้ยาก
ใช่ แล้วตะกี้ตอนที่ถักไปสักพักหนึ่งอะเราอะลองไม่ขยับมือลงเว้ยอยากรู้ว่าถ้ามันอยู่กับที่เป็นไงสรุปผมหลุดออกมาเลย <laughs> มันแบบผมมันหลุดออกมาแบบอันนึงเลยอะเพราะฉะนั้นอะมันเร็วก็จริงแต่มันต้องเหมือนแบบเราสมองเราต้องทำงานให้มันแบบควบคู่กันไปให้มันสม่ำเสมอด้วยเพราะถ้าไม่สม่ำเสมอปุ๊บก็คือจะเละเลยทันทีต้องอาศัยความชำนาญในการใช้เหมือนกันนะคะมันก็เลยได้อยู่เท่านี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นเราว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันแหละในการแบบใช้มือกับใช้เครื่องนะคะใช้เครื่องมันก็สนุกดีถ้าเล่นกับเพื่อนก็สรุปแล้วนะคะสำหรับเครื่องนี้นะส่วนตัว499 บาทถามว่าทำงานได้ดีไหมกับน้องคนนี้เราว่ามันก็ทำงานได้ของมันอย่างที่เขาบอกนั่นแหละแต่ว่ามันก็จะมีความยุ่งยากในการเตรียมการอะไรสำหรับคุณพ่อหรือคุณแม่ที่แบบอยากจะซื้อมาทำผมให้ลูกอะถ้ากะจะเอาเนี้ยบแบบมันไม่เนี้ยบแต่ว่าถ้าเอามาเป็นกิจกรรมครอบครัวเล่นกับเพื่อนเล่นกับพี่น้องอะไรเงี้ยเราว่าก็สนุกดีนะเพราะว่ามันก็แบบแล้วมันลุ้นผลว่าแบบเอ้ยเธอถักเปียยังไงถักเปียสวยไม่สวยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าจะเอาถักเปียแบบเนียบๆสวยๆเราว่าใช้ฝีมือใช้แบบมือของเราอะก็น่าจะดีกว่านะคะลองเอาเป็นแบบหนึ่งในตัวเลือกละกันมันก็เป็นของเล่นเด็กอะเนาะก็ชอบไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มากันนะคะบอกกันได้เลยนะแล้วคราวหน้าอยากเห็นอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกได้เช่นเดียวกันนะคะถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะลองถักเปียให้แบมหลายๆช่อให้แบมไปทำงานด้วยผมทรงนี้ไป